สุดยอดเลยพี่น้องปาดทุยคุ้มเลยครับผม แต้มบักใหญ่เลย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี FC และพี่น้องสื่อคนพี่น้องในประเทศและต่างประเทศเนาะ ไปเป็นผู้ลือครับ ทำออกไม้แล้วผมมือเดียวผมหาอย่างกินนี้เก้าครับพี่น้องครับผม เวลาเดิมครับพี่น้อง4 ทุ่มกว่าๆเนี่ยครับ4 ทุ่มน้อยๆนะครับพี่น้อง
หลังจากฝนตกหนักเนาะ
แมนฝนตกหนักมา2 มื้อได้พี่น้อง หนักแห้งตกลิ้น มันก็เห็นแดดน้อยหนึ่งครับมือนี้ครับผม
ป้าตุ้ยหงุดหงิดเลยบ่ได้มาใส่เบ็ด
บ่ได้มาใส่เบ็ดครับผม <laughs> เป็นบ่เป็นตะยูครับพี่น้องมือนี้คือบ่มีฝนตรงนี้นี่เพิ่นเลยว่าเพิ่นเว้นให้ก็เลยมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ไม้เฮาที่นี่ เป็นไม้ข้างทางพี่น้องครับผมนี่
ไม่ค่ะค่ะ
นี่ครับทางครับ ผมอยู่ร่องเมืองใส่ไม้ข้างทางนี่แต่ว่า ใส่แล้วผมจะถ่ายยามกู้เมื่อเลยครับผมเพราะว่าใส่แซ่บ่ได้เพราะ ใส่ไว้เพิ่นพี่น้องเพิ่นจะมายามอีกครับผมเพอเพิ่นทางนี่เพิ่นคนเที่ยวนะพี่น้องเนาะเพิ่นเที่ยวกรีดยางพี่น้องเนาะ เฮาสิใส่แล้วถ่ายยามแล้วกู้กลับเลยครับเงี้ยที่ใส่เป็นเงี้ยสีเดียงครับพี่น้องนี่ครับ
ขอบเจ้าก็บ้าน
แม่นลองเบิ่งว่าฝนตกแห้งๆนี่ปลาที่ขึ้นมาเทิงๆบ่จังได๋ นี่ไม้สูงนะพี่น้องอยู่เทิงไว้เลยครับพี่น้องนี่ สูงเลยครับนี่ไม้นี่สิลองเบิ่งว่า
ติดทางเลยเนาะ
ระหว่าง ไม้เทิงกับไม้ลางหรือว่าหน้าคุมก็หน้าเขินดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะผมใส่หน้าเขิน มันจะขึ้นมาคือว่าป่า ลุยเลยครับพี่น้องครับผม
ทดลองเนาะ
แอนอยากลองเบิ่ง ผมจะลองให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าป่าที่หม่องได้ครับช่วงนี้ ผมพี่น้องหลังแรกเข้ามาเที่ยวนี่ละ
เจให้หน้า
แกให้หน้าหากินน้ำแกให้หน้าครับพี่น้อง <laughs> ลองมือครับผม มักลองเลยพี่น้อง ลืมบอกครับผมเบ็ดผมที่ใส่เป็นเบ็ดสายยาวพี่น้องเด้อ เป็นสายยาวครับ บ่ได้ใส่สายสั้นไอ้ใส่เป็นแนงเซลอยู่ว่า แต่พัดได้เบ็ดใหม่ บ่สู้บ่เซาจะเถื่อเนาะเพิ่นว่าเนาะเบ็ดสายสั้นนะครับพี่น้อง
อยู่บ่เศร้า
ไอ้ใส่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกพุ่นแล้วผมเมืองนอกเมืองนาพุ่นแล้วครับผมเพิ่นแฮงเซลอยู่ ย่านน้อยใจคือว่านะครับย่านเบ็ดสายยาวน้อยใจก็เลยใส่สายยาวมาเนี่ยครับผม <laughs> หลังแรกที่ทางเด้อหลวนข้าวปูข้าวปลาไปกินเด้อเนี่ยมันหมาน มาไม้ไม้ก็ได้ครับพี่น้องหมองนี้ เป็นไม้ไม้แล้วครับผม
จักชั่วโมงจะพามายาม
ประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยครับชั่วโมงครึ่งประมาณนี้แหละครับผม ไปแล้วสิถ่ายยามครับ
ยามเมื่อยเนาะ
แต่ก็กูเมื่อไรดิที่นี่ ลองเบิ้งยังวะ พอลองมาดูพี่น้อง ผมอยากใส่แซ่ค้างคืนอยู่แต่ว่ามันบ่ได้นะครับผมมันติดทาง เพราะทางมันเที่ยวกรีดยางกรีดหยังครับ เงี้ยขันเทเลยเงี้ยขอบจักรวาลเนี่ย นี่ ถ้ามันยาวเนี่ยเขาก็ตัดเอาพี่น้อง นี่ให้มันเหลือพอดีค่ำครับนี่ บ่ต้องไปกินหลายครับพี่น้อง ให้กินกันก็พอ ย้อนเลย
เพิ่นสิกินแต่เหยื่อบ่กินเบ็ดบ่
<laughs> แม่น สองหลังพี่น้อง
ใส่ลงเลิกเลยบ่
แม่นย้อนลงเลย นี่ขางกันแท้บ่ต้องไปไกลใกล้ๆแค่ ย้อนลงเลย
ไม่ใช่จักหลัง
25หลังครับพี่น้อง
25เนาะ
แมน
เอาแบบจ่อๆ
เบ็ด 25หลังครับผม ลองเบิ้งผมอยากลองมึงครับบ่ได้ใส่หลายเบ็ดนี่น้อยๆหนึ่งนี่เอาเจาะนี่นะครับ <laughs>
จ่อสำหรับคนบ่ค่อยมีเวลา <laughs>
ลองเบิ้ง
เวลาน้อย
ขางกระแทกก็พี่น้องเด้อ ย้อนลงเลยครับ ชึบ นอนนี่ก็บินไปเลยทิ้งดินไปเลยครับ เนี่ยขี้เดียนี่ขั้นมีปลานี่กินเร็วพี่น้องเพราะมันมีกินข้าวครับผม มันมีกินเฉพาะตัวของเพิ่น ถ้าขั้นโมปูกับปลากินนั่นแหละสองอย่างครับผม
เขาอูปูปลาอาปลา
<laughs> ขออนุญาตใส่เบ็ดครับพี่น้องครับผมเนี่ยครับไม้เฮาลงใส่ไปละน้ำมันอะไรใกล้ๆนี่ละ ลองเบิ่งไปเดี๋ยวจะมาดูมายานกันพี่น้องเนาะ
อีก2 ชั่วโมงเนาะ
แม่นประมาณนี้ ครับผมภาพยายามไหมครับผมพี่น้องเด็ดเนี่ยขี่ขี้เดียนเนาะครับผมใส่ไว้ที่ไว้ชั่วโมงเกินครับพี่น้องครับผมไปอยู่2 ชั่วโมงอุ้ยบ่ได้ครับผมพี่น้องยุ่งก้อยครับพี่น้อง
นี่กล้วยเลย
ไป มันจะมีตัวไม่เตรียมครับพี่น้องลุยเลยครับผมยามเลยครับผมจะกู้กลับเลยครับพี่น้องเด้อ พอจะถึงไป2 ชั่วโมงแล้วบ่อยอี
ไม่ไก่ทาง
หมายใจข้างครับพี่น้อง หลังแหลกครับพี่น้องหลังแหลก โอ้ยนี่คือเก่าครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันสู้มากินเลย ว้าวเป็นหลักกูกลับเลยครับ กูเมื่อเลย หลังสองก็เคย นี่ขึ้นในหลอดนี่พี่น้องครับผม ปลาพอดดีพี่น้อง จึ๊บจึ๊บ นี่จักตู่อยู่ครับพี่น้องครับผมอย่าไม่ไล่หลังหรอ แม่เด้น้อง นี่ดึงครับผม โอ้ย ลุ้นน้ำกันพี่น้องลุ้นน้ำกันคือดึงคอยแท้ ไปพี่น้องว่า เอ้า
เรียบร้อย
หลุดเสย
แล้ว
โอ้ยมันก็เกินมันก็บ่เกินนี่ครับพี่น้อง มันก็อันนี้ โอ้ยเสียดายเด้ มันต้องได้เกินอยู่มันต้องได้เกินเบ็ดเลยครับ
ปล่อยแล้วหนึ่ง
เอ้าแล้วนี่โดนครับผม โอ้ยได้ตัวนี้นี่ไป ปลาไหมพี่น้อง ไม่ก็เอา เดี๋ยวปนใส่แมงดาครับผม คักนี่ครับ ปลาไหมปนแสบเลยครับพี่น้องปลาไหมเนี่ย เนื้อมันจะอ่อนดีขึ้นอย่างนี้ ปลาไหม หนึ่งแต้มนะครับผม หลุดมาครับผมพี่น้อง
ที่ได้จะหลุดด้วยเนาะ
เป็นอย่างนี้แหละ มันหลุด อยากได้อยู่มันบ่ได้ หลุดพี่น้อง ท่านนี่คืนไม่ยามเร็วโพดครับ ท่านนี่คืนเบ็ดอยู่ นี่เสียงปลาดินพี่น้องที่แก่น่ะที่บึ้มๆเลย ดินอยู่นอกเบ็ดข้างในเบ็ด หาลุ้นมั้งพี่น้อง ท่านหลอนนี่ครับพี่น้องคนน่ะเห็นไหม มาเร็วมายามเร็ว ไม่
อื้อหือ
พี่น้อง สุดยอดเลยโอ้ย ครับ สุดยอดเลยพี่น้องปาดโอ้ยคุ้มเลยครับผม แต้มบักใหญ่เลย โอ้ย โอ้ยดีใจบักคักเลยพี่น้องบานนี้ มันหันสิว่าปนบาทผมสิเกียงได้บานตัวใหญ่บาน <laughs> ช่องน้ำไหลครับผมพี่น้องนี่ครับ โอ้ป่าอยู่สูงครับพี่น้อง สูงเลยป่า กินลึกเลยเห็นไหม เดี๋ยวนะปลดก่อน ครับ FC เพิ่นมาให้ใส่ถุงก่อนยังปลดเพิ่นว่า เป็นแนะนำผมว่า เงี้ยพวกเพิ่นละคือ นี่ มันหลุดมันเสียดาย แหงหลุดลงหันตัวหนึ่ง ก็สิหาได้ ขออนุญาตพูดครับพี่น้องอุ้ยถือ แขวคมคม แขวพอคอ อุ้ย ว่า เหมือนกันนะ แล้ว อุ้ยกลุ่มเลยอุ้ย ในขณะว่าเนี่ยปลาก็ยังสวบว่อนจุ๊บจุ๊บอยู่พี่น้องเนี่ย สวบไปใกล้เนี่ยนี่พี่น้องนี่ นี่หมองน้ำไหลเลยนี่นี่ นี่น้ำไหลนี่ แสดงปลาไม้นี่หลายเลยพี่น้อง แต่ว่าเสียดายเวลามันหน่อยครับผม มันได้ใส่ข้างขึ้นไว้ ปลาหลาย มันขึ้นมาพี่น้องฝนตกมันขึ้นมา อ่ะดูหลังต่อไปครับผม ความกึบครับงาน
มันไม่อีกหรอบ่
ยังอยู่ครับผม มันขึ้นหลอนครับผม คือมาจะบ่หลอนครับผมพี่น้อง เงี้ยยังอยู่จ้อง ยามเร็วคือว่าแหละ เวลามันหน่อย
มันไม่อีกหรอบ่
ยังอยู่ครับ ท่านไหนอยู่ท่านเห็นอยู่ นะ
หลุดบ่
หมอ
ดึงซื่อๆบ่
ปลาบอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย บ่ธรรมดาดิไม้พี่น้อง เดี๋ยวจะพามาแก้มืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้ายหมดแล้วเบ็ดเฮา
บ่หลอนให้ก่อนเนาะ
บ่หลอนคือเก่า เวลามันหน่อยเนาะ สำหรับคนเวลาหน่อยครับพี่น้องบ่ค่อยมีเวลา ไป ค่อยอยากได้กินพี่น้อง ทิ้งไว้ชั่วโมงครึ่ง ก็เบ็ดสหาหลังพี่น้องครับผมนี่ผลงานเฮา ไหนมา2แต้มครับผมพี่น้องหลุดตัวหนึ่งนี่ครับ ถือว่าหมานี่พี่น้องครับผมนี่พอได้อยากได้กินนะพี่น้องเนาะ หาอยากหากินครับผม นี่พอได้แกงที่น้ำไม่สมพี่น้องคักนี่พี่น้องแกงที่น้ำไม่สมไป
หาข้าวเดี๋ยวเนาะ
นี่ละ
ชั่วโมงครึ่ง
แมน ถือว่าหมานแหละครับแล้วผม หากินกับธรรมชาติพี่น้องนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมถ้าเราชมคลิปจนจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการติดต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
พบกันใหม่จ้ะ ไปใส่ด้วยจ้ะ
ลองเบิ่งครับผม
ใส่ข้าวเดียว
สำหรับ แม่นสำหรับคนมีเวลาหน่อยครับผม